ทานก็หลายที่หลายแห่งหลายเจ้าภาพหลายเจ้าหลายชื่อเป็นเจ้าภาพเจ้าเต้าเจ้าศรัทธานะครับ ในองค์กฐินหรือจะเป็นเจ้าภาพโรงทานน้ำดื่มนะครับเนาะก๋วยเตี๋ยวน้ำดื่มหลากหลายอย่างนะครับ ต่อไปนี้เราก็จะได้อิ่มเอมใจรับบุญกินทานตุยกันนะครับ ในวันอาทิตย์ แห่ผมว่าเก้าปล่อยว่าวกะนะครับเนาะ เอารายชื่อรายนามเจ้าภาพโรงทานเพื่อผมจะได้อ่านวัดวาอารามของการสถาวัดวาอารามของเฮาวัดศรีดอนชัยอำเภอเสริมงามหมู่บ้านที่คอยตรวจเช็คอุณหภูมิตามร่างกายของท่านนะครับว่า อุณหภูมิของท่านเกินค่าไหมสูงผิดปกติไหมนะครับเนาะเกิน 37 จุด ในวันนี้เราก็จะมีผู้ใหญ่ นะครับ รวมไปถึง หินจากต่างบ้านต่างจอง หัววัดนะครับเนาะ ปีนี้เขาก็บอกมีการกินข้าวสลากพัดกันนะครับก็คงแต่จะมีการตานเปลี่ยนปฏิทินนะครับเนาะแต่ละวัดนะครับเพราะว่าสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคโควิดระบาดนะครับฟ้อนได้มาเพียงแค่ 3-4 คืนบางครั้งก็กั้งจวงถึงเข้าเหลืองเข้าดอเนาะ <laughs> เดี๋ยวทางวันนี้ห้ามกั้งห้ามจวงถึงเข้าเหลืองเข้าดอเนิ่นครับเนาะ ห้ามนะครับห้ามกั้งห้ามจวงนะครับแล้วก็จะมีรางวัลจากหลายท่านเพราะว่าเป็นท่าน รองท่านประธานเทศบาลก้าท่านสทก้าก็จะเตรียมรางวัลมอบให้กับ กลุ่มจ้างฟ้อนบรร นายยังคนละอันก็ได้หน่อยเกี่ยวเข้าก็ได้เนอะท่านประธานเทศบาล <laughs> แจกเกี่ยวคนละอันละอันเพื่อเอาไว้เกี่ยวเข้าเนาะ <laughs> จองก็ได้ ลูกหลานเต้าของเขานะครับก็ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับก็ต้องขอบคุณอนุโมทนาสาธุโดยในบุญกุศลครั้งนี้นะครับ คือสมงามร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานขนมตะโก้คงจะลำคงจะอร่อยขนมตะโก้